ยังไม่เจ็ดสิบวันเลยหกสิบวันห้าสิบกว่าวัน
อันนี้ข้าวของปู่หลอมที่ดอนเจดีย์สุพรรณบุรีนะครับนี่ดูกอข้าวนะครับ นะฮะนี่ซุปเปอร์โม้ล้วนๆนะครับไม่มีเคมีนะครับ ขั้นต่ำก็แปดสิบถังขึ้นนะแน่นอนครับทรงนี้ มีคนมาดูงานหลายคน
นี่ตั้มดูก่อนเลย
นะครับ
ก่อนที่ตั้มจับมาเลย
นี่ถ้าคนไม่เห็นกับตาไม่เชื่อนะต้องคิดว่าต้องใช้ตัวเร่งแตกกอหรือว่าใช้เคมีนะเนี่ย
ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
เข้าใจฮะหมายว่าถ้าเกิดคนเขา ไม่เห็นเนี่ยฮะ นี่พูดถึงถ้าน้ำไม่แล้งน่าจะสมบูรณ์กว่านี้อีกนะฮะ โอเคนะครับจากดอนเจดีย์สุพรรณบุรีครับ